สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ Noname Channel ตอนนี้ในช่วง Noname Review Honda MSX 125 SF ครับ มารีวิวของแต่งกันเลยครับ ดูครั้งแรกครับ ดูแฮนด์นี่เป็นแฮนด์ของแฮนด์ PCX นะครับ ราคาจำไม่ได้ครับ เพราะว่าไปโชว์ของพี่มา ต่อด้วยกระจก กระจกเป็นกระจกของริโซมานะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
จำไม่ได้ แล้วก็จะมีสายถักเป็นสายของโมเตอร์อาร์
หมดตัว ทั้งเส้น
ทั้ง
เท่าไหร่ฮะ
เส้นละ200 300แล้วก็ ต่อด้วยเป็กล้อหน้าคู่ละ200 บาทครับ
เป็กล้อหน้า มี
ฝั่ง
เยอะแยะ
ฝั่งทางซ้ายก็จะมีการล้มครอบเครื่องแมงกะพรุนบังสเตอร์ แล้วก็ขาตั้งทองแบบสูงเป็นใหม่
มี เอาข้างซ้ายก่อนดีกว่า
ซ้าย
ให้หมดเลย
ยืดอาร์มแล้วก็ตัวดันโซ่เพราะว่าสายยืดอาร์มต้องใส่ตัวดันโซ่อยู่แล้วเป็นที่รู้ๆกัน
ยืดอ่ะตัวดันโซ่โซ่ยานกัน ยานอีก
แล้วก็จะมีโช้คของ Big B นะครับเป็นโช้คสูงกว่าเดิม2นิ้วแล้วใส่ตัวโหลดก็เลยสูงกว่าเดิมได้แค่นิ้วเดียวนะครับ เรามาฝั่งทางขวากันเลยดีกว่าครับฝั่งทางขวาปั๊มตรงปั๊มเบรกนี้ก็ใส่สาย ถักของมอเตอร์อาร์มเหมือนกัน
ใส่ถักเหมือนเดิมครับ โชว์มอเตอร์อาร์
แล้วก็ข้างนี้ก็จะใส่กันล้มแล้วก็ เข้าเครื่อง
เหมือนกันเหมือนข้างนู้น
นะครับ ครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะมีอกไก่
มีอกด้วยอันนี้
ส่วนข้างหน้าจะมี เป็นกาดน้ำมันเครื่องเอ้ย
กาด
กาดหม้อน้ำหลอดของ M นะครับ
งานทั่วไปเนาะ
ใช่ใช่
งานทั่วไปธรรมดาฮะ นี่มาดูชุดบนอีกรอบหนึ่ง
ชุดบนก็จะมีแบบนี้เป็นมีวัดโวของริโซมากันน้ำนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีครอบท้ายของ Smart Bike
นะ
แล้วก็มีท้ายสั้น
ไม่เห็น จะมาไว้ไม่เห็น
แล้วก็มีท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยว
เบรกไฟเลี้ยวในตัว
ใช่ แต่
ข้างหลัง
ไฟท้ายเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือ ติดแค่2อัน
ติดไม่หมด
เท่เลยทีเดียว
กำเบรก
กำเบรกจะเต็มนะครับ
กำเบรกเต็มโดนน้ำนะโดนน้ำ โดนน้ำมา
แล้วก็จะมีไฟใต้ท้องรถนะครับก็เป็นอย่างนี้เป็นสีเขียว
มืดมืดนี่รอเลยฮะ
แล้วไฮไลท์อีกที่หนึ่งของวัดโวนะครับ
นี่ นี่ทีเด็ดทีเด็ด
ไฮไลท์วัดโวตรงนี้จะเป็นแบบนี้ครับ
ทีเด็ด อ๋อ ทีเด็ดนะทีเด็ด
สวยมากครับตรงนี้
<laughs> ทีเด็ด นี่ รวมทั้งหมดของคันนี้ ก็
6,000 กว่าบาทแล้วนะครับ
6,000 กว่าบาทเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง
รอบหน้ารอดูคิวครอบถัง
มีไม่ยังไม่หมดนะยังไม่หมด
เกียร์โยงท่อคู่
ยัง ไม่หมดแค่นี้ฮะ สำหรับเจ้าคันนี้ฮะ Honda MSX SF 125อ๋อหล่อจริงๆฮะ ปิดรายการดูเจ้าของหน้ารถ อ๋อ ปิดเท่านี้ขอบคุณมากครับ รีวิว MSX
ส่วนรถนี้เป็นของทางร้าน X2 Shop นะครับที่จัดแต่งให้แบบนี้ ก็ขอขอบคุณร้าน X2 Shop ด้วยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ